กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ผู้สุขคนนะคะยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขพี่น้องคะ อัปเดตหลังหวยออกพี่น้องมีแนวทางของไผเขาแน่เนาะค่ะพี่น้องเป็นจังไดแน่พี่น้องทางบ้านได้โศกบอเนาะค่ะพี่น้องส่วนตัวแอดลัดดากบาดเจ็บคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องคะงวดนี้แป้วเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าแอดกะยังได้ ฮานอยกับลาวทุกมืออยู่เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางรายวันเนาะค่ะพี่น้องคะก็ได้ทางนี้มาจ่ายไทยเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดจังไดแล้วแนวมันมักเนาะพี่น้องจ้าสู้กันต่อไปเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องแนวทางกันหลุดหลายเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็ หลายๆสำนักก็หลุดเนาะค่ะมีเข้าบ่จักสำนักส่วนตัวแล่นก็เข้าหลายตัววิ่งเนาะค่ะสายหลุดสายวิ่งกะเข้าหลายเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าตัวเจาะหลุดหลายเนาะค่ะพี่น้องแอดกะคัด แนวทางที่เข้ามาแล้วก็มีแนวทางที่เขายาวต่อเนื่องมาฝากงวดใหม่นำเนาะค่ะพี่น้องเริ่มทยอยมาให้นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดลัดดานำเด้อพี่น้องยินดีนำกับท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะค่ะพี่น้องที่โชคที่หมานเนาะค่ะพี่น้องค่ะสู้กันต่อไปซ้ำเงินในกระเป๋าเฮามีเนาะค่ะบ่ไหวเฮาก็พักพี่น้องไปค่ะพี่น้องไปลุยกันต่อสวัสดีค่ะ เฮามาเริ่มทวนแนวทางของแอดเอื้อยร่าเนาะค่ะพี่น้องเข้าที่03ตรงๆเนาะค่ะ และแต่ว่าให้ล่างกะเข้าที่บนเนาะค่ะพี่น้องคะมาต่อกันที่แนวทางนี้นะคะวิน6 7 8 9เข้าที่ตัวเลขวินเนาะค่ะพี่น้องเจาะบ่เข้าเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็จวดจัดกันต่อกับแนวทางรวยทันใจกับเข้าที่โตกับ98เนาะค่ะเด่น6และ9เนาะค่ะพี่น้องคะ มาต่อกันที่แนวทางนี้ค่ะพี่น้อง ใบนี้ก็เข้าที่03พี่น้อง แนวทางใบนี้เนาะค่ะพี่น้องแอดเนตพารวยกับเข้าที่98โตกลับเนาะค่ะพี่น้อง มาต่อกันแนวทางนี้ค่ะให้เด่นที่5และ9เข้าที่98ตัวกลับ มาต่อกันที่กินนารีเข้าที่03เพิ่นให้603เนาะค่ะพี่น้องคะ แนวทางอาจารย์พี่เข้าที่03ค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่รัฐบาลไทยใบนี้เนาะค่ะพี่น้องคะเข้าที่98โตกลับเนาะค่ะสาวไทยเนาะค่ะชุด3โต89เนาะค่ะพี่น้องคะ และการแนวทางแอดวุฒเนาะค่ะพี่น้องเข้าที่98ตกกลับคือกันเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางเดินดีใบนี้เนาะค่ะพี่น้องตกกลับเช่นกัน98เนาะค่ะฝันที่เป็นจริงก็ตัวกลับ98เนาะค่ะเลขออก89เนาะค่ะ แนวทางนี้ก็เข้าตัวกลับคือกันเนาะค่ะ30เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางบนและล่างเนาะค่ะสำหรับเลขล็อกของอาจารย์สมล็อกสำเร็จเนาะค่ะ053เนาะค่ะพี่น้อง3ตัวแตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอามาต่อกันที่ศาลาพักใจชุดเด่นเพิ่นค่ะ เด่น0กับ2เด่นรองที่4กับ5เบิ้ล00 22 44 55เนาะค่ะ มาต่อกันที่ชุดตารางของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง3 4 0 9 5 7 6 16 กรกฎาคม67แนวทางใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปริญญาหัวใจเพื่อเธอเนาะค่ะพี่น้องแอดไนพี่น้อง ชุดเต็มเพิ่นเนาะค่ะ17 18 10 37 38 30 47 48 40 เด่น 0 และ 8 16 เดือน 7 คือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางแอดเอื้อยล่าเนาะค่ะ เข้าที่ 03 ตรงๆเนาะค่ะพี่น้องให้ล่างขึ้นบนค่ะพี่น้องค่ะ งวดใหม่ปล่อยมาแล้วพี่น้องบนเด่นที่ 3 593 493 893 เน้นๆ 93 ล่างวิ่งที่ 7 3 7 5 7 และ 07 เนาะค่ะ แนวทางแอดเอื้อยล่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปิดท้ายคลิปนี้กับแนวทางแอดไตฟ้าเนาะค่ะ แนวทางเดินดียาวต่อเนื่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดใหม่ปล่อยมาแล้วพี่น้อง เด่นที่ 2 2 4 2 5 2 7 2 8 2 9 ผู้ใดคิดว่า 28 มากก็ฟ้าวจัดลอตเตอรี่เนาะค่ะ เพราะว่าเดือนนี้เกี่ยวกับเลขรัชกาลที่ 10 เนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อหลวงของเฮาดังแท้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลในคลิปนี้เนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วพบกับแอดใหม่แนวทางใหม่หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ